วันนี้ก็เนื้อหาเกี่ยวเรื่องของเรื่องของเริ่มต้นทิศทางสู่ความสำเร็จ want กับ need เนาะเป็นปัญเนี้ยเอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นเนื้อหาสั้นๆนะทิศทางสู่เอา want กับ need เออเรามาทำธุรกิจออนไลน์ นะ สามถึงห้าปี อ่าคุณไนลี่ก็ทักทายพี่จุเนาะพี่จุก็ ทักทายผู้จัดเนาะสวัสดีครับบอส อ่าจุ๊บแจงก็มาดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณป้าพรฮะป้าพรสวัสดีครับคุณป้าพร user ท่านใน คุณป้าพรสวัสดีครับคุณป้าพรฮะ ขอบคุณมากคุณป้าพรนะ เรามาเรามาดูของเราเนาะ อ่าคุณจุ๊บแจงก็ ทักทายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่าคุณจับแจงทักทายทางผู้จัดสวัสดีค่ะคุณนายลี่ก็สนใจท่านเห็นไหมครับเออเพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ เราต้องถามกลับมาถามตัวเองนะเออกลับมาถามตัวเองเรามาในสู่ในธุรกิจออนไลน์ มาสร้างตัวตนออกมาไลฟ์สดเนี่ย want หรือ need เอออาการ want หรือ need นะถ้าอยากจะสำเร็จในการออกมาไลฟ์สดออกมาสร้างตัวตนเนี่ย ท่านต้องใช้คำว่า need อย่างเดียว need เท่านั้นฮะเออไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ต้องคิดอย่างนี้ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้ว ต้องบอกว่า สามถึงห้า ปี ปีเดียวมันมันยังวัดกันไม่ได้ฮะ สามถึงห้า ปีทำไปต่อเนื่องสามปีอย่างต่ำเนาะดีไหมอืมคุณไอลี่ก็ทักทายคุณจุ๊บแจงเนาะสวัสดีค่ะคุณแจงก็ ถูกใจไลฟ์อ่า เออนะดีนะถ้าเห็นครับ สำคัญ กลับไปถามเนาะเออเราจะเป็น need หรือ want นะ เราจะรู้อาการเราเออ เนี่ยตื่นเช้ามาก็รู้แล้ว need หรือ want เออนะวันนี้ need หรือ want มันจะเกิดมีการทำไประยะหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เราก็มาวัดตัวเรา เมื่อไหร่มีอาการ want นั่นแหละท่านต้องปรับตัวเองละเออ นะคือกลับไปที่โฟกัสเป้าหมายใหม่ วิธีนะเมื่อไหร่มันกลับไปที่ want ต้องกลับไปที่โฟกัสที่เป้าหมายใหม่ เป้าหมายตอนนั้นเราสัญญาตัวเองว่าสามปีเราจะเป็นยังไงเนี่ยเออท่านต้องกลับไปไปไปมองเป้าหมายใหม่กลับไปอะนึกถึงอะเอ๊ะเราตั้งเป้าหมายตอนแรกก่อนที่จะเราจะออกไลฟ์เพราะถึงว่าเวลาจะออกมาหน้ากล้องหรือหน้าไลฟ์สดเราต้องมีคำอะไรเป้าหมาย อะไรเนี่ยที่โค้ชหรืออาจารย์เขียนไว้ให้ให้เห็นยังว่าเป้าหมายเราคือวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เราจะเริ่มไลฟ์วันไหนไหนแล้วก็เราจะเป็นอะไรเราจะทำอะไรแล้วผลลัพธ์เราจะออกอะไรเนี่ยมันจะมีตรงนั้นนั่นแหละเป็นสัญเอ่อเป็นสัญญาเลยนะ เอ่อเราต้องเป็นนักรักษาสัญญาตรงนั้นว่าเราเขียนเป้าหมายให้กับทางโค้ชหรือทางอาจารย์เห็นถ้าเห็นอย่าง เราต้องกลับไปดูทีเมื่อเราอยู่ในอาการคำว่าวอน เออเพราะไง มันต้อง need อย่างเดียว นะเป็นกำลังใจฮะเป็นกำลังใจฮะต้อง need อย่างเดียวฮะเพราะว่า มันมันจะทำให้เราบรรลุความสำเร็จได้ไม่งั้นเราจะ ได้ผลลัพธ์ ถ้าทำมั่งไม่ทำมั่ง <laughs> มันก็จะได้แบบได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ยแต่ถ้าทำต่อเนื่องอย่างจริงจังผลลัพธ์มันก็จะได้แบบจริงจังให้กับเราเนาะเป็นเรื่องของกฎนะกฎของอะไรกฎของธรรมชาตินะครับคุณแอลลี่ก็แชร์ไลฟ์ด้วยฮะคุณแอลลี่ก็นาตาลีก็ อาจารย์นารี อ่าเชี่ยวชาญออกแบบ ถูกใจฮะตลอดเลยนะขอบคุณมากคุณนาตาลีนะนี่นะ เนาะกลับไปดู กลับไปดูเช็คเองใหม่นะแล้วต้องบอกว่า สามปีอย่างต่ำถึงห้าปีนะฮะ ท่านทำไปผมยังบอกว่าผมให้ตัวเองผมจะทำไปถึงสิบปีนะ การออกมาไลฟ์ผมเนี่ย ผมต้องทำไปถึงสิบปีนะ อย่ายังไม่ออกไปไหน นะฮะเพราะเลือกแล้ว เลือกที่จะออกมาหน้ากล้องออกมาไลฟ์สดเนี่ยเลือกแล้วไง ทำไปสิบปีนะผมอะเออ มันจะวัดกันวัด มนุษย์เราอะมันแข็งแกร่งยังไงนะรุ่นพี่เขาทำมา สามถึงห้าปีอะท่าน เมื่อคืนฟังของรุ่นพี่ท่านหนึ่ง ได้ประชุมกับรุ่นรุ่นพี่นะ ท่านรู้ไหม ไลฟ์สดอะ ตั้งแต่บ่ายสามโมงอะ ยันถึงหนึ่งทุ่มอะ เออ ไลฟ์สด พันกว่าคนอะ เออ ไม่ยอมออกจากห้องอะ เอออันนี้เรายังไม่ถึงประมาณสิบอยู่นะ ไลฟ์สดคนเป็นพันคนนะ อาทิตย์หนึ่งเอ่อแกเมื่อวานประชุมกับท่านท่านบอกว่าผู้หญิงท่านนี้นะท่านบอกว่า วันมีเจ็ดวันจะมีวันหนึ่งที่ค่อนข้างจะหนักเลยนะ ท่านออกมาไลฟ์สอน สอนลูกศิษย์นะ เป็นพันคนนะตั้งแต่บ่ายสามโมง ยันถึง ทุ่มหนึ่งอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดสี่ชั่วโมงอ่ะต่อเนื่องนะ เสร็จแล้วไปสอนอีก คนฟังอยู่มาเกือบ สี่พัน กว่าคนอ่ะ สองชั่วโมงอีก ก็ตั้งแต่ทุ่มถึงยันสามทุ่มอีกสองชั่วโมงอีก และกลับมาไลฟ์อีก ตั้งแต่สามทุ่มยันถึงตีสองอ่ะ เห็นไหมเขาจึงมีผลลัพธ์ไง เออผลลัพธ์ที่ว่า เขามีผลลัพธ์ตั้งรายได้เขาเยอะแล้วเห็นไหม อืม เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเขาเอาเอากันอย่างนี้เลยนะท่าน อาทิตย์หนึ่งก็จะมีอยู่บางครั้งที่ท่านบอกแต่วันอื่นนี้เขาจะประมาณอยู่ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง เออการไลฟ์ออกมาอย่างเงี้ยออกมาเหมือนผมเท่านี้ นะ อาจารย์ท่านนี้ว่าผมก็เป็นไอดอลผมเลยกันผมก็ยอมรับท่านโอ้โหเราก็มาเป็นแบบไปฟังประชุมกับท่านท่านบอกโอ้โหท่านไลฟ์แบบมาราธอนอะ พลังมีตลอดอ่ะ คือกว่าจะได้ไลฟ์สี่ชั่วโมงแบบมีพลังต่อเนื่องนะ ก่อนอื่นแค่ก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเพิ่มมาเรื่อยๆพลังไม่ตก พลังอย่าตกการออกมาไลฟ์พลังตกตกเมื่อไหร่ต้องกลับนะสำคัญมากเลย เก่งเก่งมากเลยเออ ไลฟ์ก็คือมือถือก็สี่สี่เครื่องนั่นแหละ ไลฟ์ทีสี่เครื่องนะฮะอันหนึ่งก็สอนอีกอันหนึ่งก็ส่งไปให้อ่าอ่า ช่องต่างๆเออพี่จุก็ให้สองร้อยแปดสิบสามหัวใจแล้วก็คุณไนลี่ก็ไลฟ์ความรู้อย่างเดียวใช่ไหมครับใช่ฮะ เวลี่ความรู้อย่างเดียว อาทิตย์ละครั้งหนึ่ง เออ ก็มีอาทิตย์ละครั้งหนึ่งอะความรู้อะ ความรู้มันเยอะมากอะคือการออนไลน์จริงมันมีความรู้เยอะ อืมความรู้เยอะ ความรู้ทักษะ skill เรื่องของ mindset อะไรเนี่ยต้องปลูกฝัง อ่าปลูกฝังยาว mindset ที่ผมให้เป็นปีระมิดอะจำได้ไหมเออปีระมิดเนี่ย เออ แค่นี้นะอันนี้นี่ของท่านนะ สี่ชั่วโมงนะ ผมผมคุยท่านท่านไม่ถึงชั่วโมงเนาะ นะแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอะคุยเป็นสี่ชั่วโมงยัน แล้วก็มีต่ออีกนะ เว้นไปอีกสองชั่วโมงมันจะเหมาะกับ ผู้ฟังไม่เท่ากัน เออแล้วแกก็ไลฟ์อีกตั้งแต่สามทุ่มยันถึงตีสองก็เรื่องนี้ ฉายสองรอบ <laughs> แค่เรื่องเรื่องนี้นะ เออ บ่ายสามยันถึงทุ่ม เสร็จแล้วก็เว้นไว้สองชั่วโมง มันจะมีอีกอีกอ่าอีกระดับหนึ่งเนาะอันนี้มันไม่ได้ อันนี้มันจะมันจะเป็น advance ไป ท่านก็ไปไลฟ์ตอนอ่าสามทุ่มยันถึงตีสอง คือคนในห้องไม่ยอมออกห้องอ่ะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเป็นพันคนนะ <laughs> ฟังเรื่องนี้เรื่องเดียวอะนะ มันเป็นเนื้อหาราคาแพงอ่ะ เออก็บอกมาว่า เริ่มต้นรายได้ท่านก็ เดือนหนึ่งก็เป็นเอ่อห้าถึงสิบล้านแล้วต่อเดือนเฉลี่ยนะห้าถึงสิบล้านต่อต่อเดือนนะตอนนี้ยอดขายท่านเป็นเป็นพันพันกว่าล้านละ นะพันห้าหกร้อยล้านละคือยอดขายท่านจากที่ยอดขาย เดือนหนึ่งก็ไม่กี่พันบาท ใช้เวลาสี่ปี ท่านใช้สูตรนี้นะเนี่ยนี่สำคัญมากเลย นี่คือการเอาจริงเอาจังมุ่งมั่น